สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีระกา จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2568 นะครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับสำหรับคนที่เกิดปีระกาเนี่ยนะครับเดือนสุดท้ายเป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นยังไงกันบ้างตอนนี้นะครับเราก็ผ่านมา11เดือนแล้วนะครับเดือนธันวาคมนี้ผมบอกเลยนะครับจะเป็นเดือนที่คุณจะมีพลังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าตลอดเขาเรียกว่าตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณอาจรู้สึกเหมือนเรากำลังเป็นคนที่เดินช้าเหนื่อยง่ายนะครับมีบททดสอบเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทำให้คุณได้พูดในใจครับว่าอ๋อที่ผ่านมา ทุกอย่างมันคุ้มแล้วที่ฉันได้ทำมันได้เต็มที่นะครับวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดเจาะลึกและเข้าใจง่ายที่สุดนะครับพร้อมจะเติมเต็มพลังใจนะครับหรือว่าพลังบวกเนี่ยให้คุณได้เดินหน้าต่อแบบถูกที่ถูกทางถูกเวลานะครับแต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ดวงด้านการงานครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับผมบอกเลยว่าเดือนนี้คือช่วงเวลาที่คุณควรเร่งเครื่องให้สุดนะครับมีแรงเท่าไหร่ใส่ให้สุดนะครับงานจะมีเข้ามาเยอะขึ้นครับแต่เป็นงานที่ทำแล้วผมบอกเลยนะเห็นผลนะครับเห็นผลงานเห็นผลลัพธ์ครับไม่ใช่งานที่ทำแล้วหายเหมือนเมื่อก่อนครับผู้หลักผู้ใหญ่จะเริ่มมองเห็นความสามารถคุณมากขึ้นนะครับบางคนก็จะมีเกณฑ์ได้งานเพิ่มได้หน้าที่ใหม่ๆนะครับหรือได้ลองอะไรที่ใหญ่กว่าเดิมอีกโอ้โหผมยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับผม ข้อควรระวังเลยนะครับคืออย่าทำอะไรอย่าทำงานด้วยอารมณ์นะครับให้ทำด้วยเหตุและผลเพราะถ้าคุณทำไปด้วยโมโหไปด้วยนะครับหรือบางทีเนี่ยมีการโมโหใครสักคนขึ้นมาในที่ทำงานเนี่ย จะทำให้งานคุณเสียแบบไม่จำเป็นเลยนะครับเดือนนี้ผมบอกเลยนะครับถ้าคุณพูดดี คิดดีทำดีพูดดีจะชนะทุกอย่างได้นะครับ ส่วนท่านไหนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับเดือนนี้คือเดือนของจังหวะที่คุณจะปิดดิวนะครับดิวใหญ่ๆดิวโอ้โหดิวสำคัญสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับมีเกณฑ์จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับลูกค้าเก่าที่เคยซื้อแล้วจะกลับมาซื้อซ้ำนะครับและจะมีคนแนะนำงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณแบบไม่คาดคิดนะครับเรียกได้ว่าส่งมาแบบถึงมือคุณเลยนะครับถ้าเดือนนี้นะครับคุณคิดจะขยับขยายร้านค้าจะขยับขยายรายธุรกิจรายสินค้าเพิ่มสินค้าลงทุนเพิ่มเดือนนี้ผมบอกเลยเหมาะมากๆนะครับแต่ผมขออย่างเดียวครับให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบใหญ่ทีเดียวนะครับค่อยๆลงทีละนิดจะเป็นขั้นบันไดนะครับยิ่งถ้าคุณวางแผนดีนะกำไรจะเด่นมากๆผมบอกเลยนะครับส่วนท่านไหนครับที่ทำงานอาชีพอิสระหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะครับ เดือนนี้งานก็จะเข้ามาเยอะเข้ามาเยอะจนคุณสามารถเลือกงานได้นะครับเดือนนี้คุณจะเด่นเรื่องโครงการใหญ่ๆนะครับจะมีโครงการใหญ่ๆเข้ามานะครับหรือบางคนเนี่ยจะเป็นงานที่เข้ามาที่แบบ ได้ก้อนใหญ่อะนะครับเป็นงานที่ทำแล้วได้ก้อนใหญ่ก้อนเดียวจบไม่มีการผ่อนจงผ่อนจ่ายนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับแล้วก็อยากให้ เริ่มเป็นเดือนที่ต้องรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าให้ดีนะครับเขาบอกว่าการที่เรามีปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีความสัมพันธ์กับลูกค้าอันดีเนี่ยมันจะส่งผลหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทำให้ มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับเกิดการบอกปากต่อปากลูกค้าที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะเกิดการจงรักภักดีต่อแบรนด์ต่อสินค้าต่อร้านค้าของคุณนะครับเพราะยิ่งเขาประทับใจนะปีหน้าก็จะเป็นปีที่งานจะไหลมาแบบไม่หยุดเลยนะครับเรียกได้ว่าคุณจะเฮงคุณจะรวยคุณจะปังแบบไม่มีอะไรมาฉุดคุณอยู่ได้เลยนะครับส่วนดวงด้านการเงินนะครับเขาบอกว่าเดือนนี้ถ้าคุณคุมดีจะมีเหลือและได้เงินมาเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะครับการเงินเดือนนี้ดีมากๆครับดีแบบชัดเจนขึ้นเรื่อยๆรายรับครับจะมีมากกว่ารายจ่ายค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะครับคุณคุมได้หมดนะครับและยังมีโอกาสได้รายได้พิเศษนะครับจากงานที่ไม่ได้คาดหวังมาก่อน แต่สิ่งที่ต้องเตือนเลยนะครับคืออย่าใจร้อนโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าที่มันฟุ่มเฟือยของที่ซื้อฟุ่มเฟือยจนเกินไปเนี่ยนะครับฝากระวังด้วยนะครับจะมีของมากมายก่ายกองนะครับโดยเฉพาะวันที่12เดือน12เนี่ยเข้ามาล่อตาล่อใจคุณเยอะแยะมากนะครับถ้าหากห้ามใจไม่ได้ก็อย่าเข้าไปเห็นสินค้าลดราคานะครับถ้าหากห้ามใจได้ผมว่ามันเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะเป็นวันที่เราจะได้ซื้อของในราคาที่ถูกนะครับทั้งออนไลน์ออฟไลน์มีโปรเด็ดๆดีไปหมดเลยนะครับแต่เราต้องควบคุมให้ได้ว่าสิ่งของที่เราซื้อเนี่ยนะครับเป็นของที่เราจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องซื้อจริงๆนะครับ ผมฝากไว้นิดเดียวนะครับว่าเงินของคุณเนี่ยเดือนนี้ควรเก็บไว้ทำไมครับถ้าคุณเก็บเงินเดือนธันวาคมได้เยอะมันจะเป็นเหมือนผมใช้คำว่ากฎแห่งแรงดึงดูดก็ได้นะครับเดือนธันวาถ้าคุณเก็บเงินไว้ได้เยอะนะครับหรือสะสมมาทั้งปีเก็บได้เยอะนะครับจะเป็นต้นทุนในการดึงโชคใหญ่เข้ามาให้คุณในต้นปีหน้าได้นะครับแล้วเป็นโชคที่ใหญ่มากๆนะครับส่วนดวงด้านความรักนะครับความรักจะดีขึ้นนะครับแบบเป็นขั้นเป็นตอนไม่ต้องรีบนะครับแต่มั่นคงแน่นอนผมบอกเลยนะครับมาดูที่คนโสดก่อนครับ คนโสดเดือนนี้นะครับเป็นคนที่เสน่ห์มากนะครับเสน่ห์มีเสน่ห์ในตัวมากเลยในเดือนนี้นะครับแต่ไม่ใช่เสน่ห์แบบคนเจ้าชู้นะครับจะเป็นเสน่ห์ของความจริงใจนะครับน้ำเสียงนิสัยที่ดูน่าเชื่อถือจะมีคนมากหน้าหลายตานะครับเข้ามาคุยกับคุณคุยแบบเปิดอกคุยแบบชัดเจนไม่มีหมกเม็ดนะครับโดยเฉพาะคนที่มีโปรไฟล์ดีๆหน้าที่การงานดีๆนะครับผมอยากให้คุณลองเปิดใจดูค่อยๆคบค่อยๆเติมทีละค่อยๆรักทีละ0 1 2 3อย่าไปเริ่มที่100นะครับยังไม่ต้องรีบตัดสินใจค่อยๆคบหาดูใจกันไปก่อนรู้ใจรู้จิตรู้ใจเขาให้มั่นคงว่าเขานี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะครับส่วนคนไหนที่มีคู่นะครับผมบอกเลยว่าเดือนนี้ความรักจะดีขึ้นเยอะมากๆนะครับไม่มีดราม่าอะไรที่ใหญ่ๆโตๆนะครับบางคู่เนี่ยจะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับพลังของเดือนนี้พลังของเดือนธันวาเนี่ยจะเป็นพลังของการช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับปัญหาอะไรที่คุณเจออยู่ที่คุณประสบอยู่ถ้าคุณคุยกันเนี่ยคุณจะหาทางออกช่วยกันได้ดีอย่างมากๆนะครับเหมือนต่างฝ่ายต่างเริ่มโตขึ้นต่างเริ่มคิดเป็นนะครับผู้หลักผู้คือเริ่มเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับความรักนะครับถึงไม่ได้หวานจนขั้นเลี่ยนนะครับแต่ผมบอกเลยว่าได้ใจคุณที่สุดแน่นอนนะครับส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับระวังแค่เรื่องของความเครียดที่สะสมนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าสุขภาพดีนะครับแต่ก็ยังต้องให้ระวังเวลาของการนอนที่ไม่เป็นเวลานอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายนะครับบางทีก็ทำงานหนักจนลืมพักนะครับก็อยากให้กลับมา ปรับในเรื่องของการบริหารเวลานะครับแค่บริหารเวลาใหม่ทุกอย่างนะครับจะดีขึ้นทันทีนะครับ เรื่องที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นมากๆนะครับในเดือนนี้นะครับมาผมขอแยกเป็นทีละเรื่องนะครับก็คือ 1. มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ 2. คุณจะได้เจอคนที่มีน้ำใจครับเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุนคุณนะครับ 3 คุณจะได้เงินที่รอคอยมานานแสนนานนะครับ 4 คุณจะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆไม่ใหญ่นะครับไม่ได้ใหญ่มากแต่เข้ามาเป็นสัญญาณที่ดี เพื่อดึงโชคใหญ่เข้ามาในปีหน้านะครับ 5 ครับก็คนรักกันคนที่มีคู่นะครับจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น จะลดระยะความห่างเหินลงได้นะครับ 6 ครับคุณจะมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่คุณได้เริ่มต้นนี้เป็นประโยชน์มากๆในระยะยาว ต้องบอกเลยนะครับว่าปีละกานะครับในเดือนธันวาคมนี้ คือเดือนที่จะบอกคุณได้นะครับว่าต่อให้ปีนี้คุณเหนื่อยแค่ไหน แต่คุณยังยืนอยู่ได้และกำลังจะเริ่มชนะมันแล้วครับในปีนี้ชนะในมุมมองของผมคือชนะ อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาขวางกั้นคุณฝ่าฟันมันมาได้หมดแล้วนะครับแม้จะเหลือเพียงเดือนเดียวนะครับแต่เป็นเดือนที่ท้าทายที่คุณเอาอยู่นะครับจำไว้นะครับทุกท่านคนที่ผ่านเรื่องยากๆมาได้ จะไม่มีอะไรในโลกมาหยุดคุณได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นปีนี้คุณผ่านเรื่องยากๆมาแล้วเดือนธันวาคุณผ่านได้สบายพอคุณผ่านเดือนธันวาไปได้มกราคมกุมภาพันธ์ปี 2569 โชคใหญ่จะรอคุณอยู่นะครับและคนที่เกิดปีละกา กำลังเดินเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดอีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเดือนธันวานี้คุณทำอะไรทำให้เต็มที่ทำให้มีความสุขลุยต่อไปนะครับห้ามหยุดห้ามถอยหลังห้ามหันหลังกลับมาผมเชื่อในตัวคุณคุณทำได้แน่นอนนะครับผมจะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยมีความสุขนะครับอยากเป็นเศรษฐีก็เป็นเศรษฐีอยากมีความสุขก็ขอให้มีความสุขในแบบฉบับที่ตนเองอยากมีนะครับรวยอะไรไม่สู้รวยสุขภาพขอให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับอย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ